สาวบ้านฮี channel ค่ะเหมือนกลับมาได้มาเที่ยวเมืองอุบลนะคะเนาะ
ไปศูนย์อาหารผุนเฮ้ยหมองเจ๊แขกก็อยู่ไส
ค่ะ เครื่องเสียงค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้สาวบ้านฮี channel ก็ได้มาเที่ยวเด้อค่ะเนาะพี่น้องมาพี่มาพี่มาทางพี่สักวัน มาชมพี่ ไป พาไปชมน้ำพุค่ะ ผ่านศาลหลักเมืองมาแล้วนะคะตอนนี้จะเป็นต้นเทียนค่ะ ต้นเทียนเหมือน มาเที่ยวในเมืองนะคะเนาะเหมือนนี้ เออไปไปได้หนีตัวไปหาเราส้มซะก่อน ค่ะ สวยมาก โอ้น้ำพุ สวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะ ค่ะ
ครับทุกคนครับน้ำพุนะครับผมสวยมากเลยครับ
จ้าน้ำพุ
ลงไปอาบ
สวยๆด้วยกันค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ถ่ายรูป
ตอนนี้
ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะมาหลายคนอยู่ค่ะมานี้พี่น้อง
เฮ้ยอยู่ดีๆที่ล่ะ
ค่ะบรรยากาศงานแห่เทียนคนเยอะมากค่ะวันนี้
น้ำพุสวยมาก ไม่งามงามใจเหรอ
จ้า สวยมาก
อยากเข้าไปได้เจ๊ว่าสาวจะโต๊ะน้ำ
จะมีแห่งซะก่อน
ถ่ายรูปเขาสวยนะ
บรรยากาศคนเยอะมากค่ะ
ถ่ายรูปเขาสวย
มาเที่ยวชมเมืองในเมืองอุบลค่ะ เนาะ ค่ะบรรยากาศทุ่งศรีเมือง อาจจะไปกินอย่างล่ะ
อยู่เดี๋ยวเขาเนี่ย ตื่นอยู่เจอ
คือว่ามีก๋วยเตี๋ยวว่ะ
ไม่ได้ประชาลูก
เนาะ
อะไรไม่เจอ
กำลังเราหากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ค่ะพาพี่พาน้องชมน้ำพุสวยๆค่ะ มาเลาะเที่ยวชมเมืองอุบลราชธานีพี่น้อง งานอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีค่ะงานประเพณี
ไปทางไปไปหา
แห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ
หามันกุ้งเส้นน้ำปลาเฮ้ยปลากุ้งปลาปลากุ้ง ไปเบิ่งปะ
ไปสิไปกินบ่
ปลาเลย
ไปเลาะกินกันได้พี่น้องวันนี้ค่ะ
หากิน
เดี๋ยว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 อีกอีกจะขัก แป๊บหนึ่งจ้ะ
จะมาไล่ตัวที่นี่ก็ได้ว่าไปยังเพียง เปิด
ชมน้ำพุสวยๆค่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากช่องสาวบ้านฮี channel นะเด้อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ จังใดก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ค่ะก็จะพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้สาวบ้านฮีก็พามาเที่ยวทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีค่ะมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีถึงวันที่สิบสามพี่น้องบ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ค่ะบ๊ายบายจ้า